ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับมื้อนี้สิพาไปกิน
ตำลาวบ่ครับข้ามโขง
ตำลาวครับผมข้ามโขงครับมื้อนี้ ครับ หลังจาก แตกระเบิดเติดเติ้ง มาแล้วครับผมจากขอนแก่นเนาะ
จากขอนแก่นมันบ่ครับ
ครับมื้อนี้มา
ขายดีคักบ่
ครับมื้อนี้มาขายฮอดอุดร
ครกแตกบ่เซียนเตี้ย
โคกแตกเลยมื้อนี้
ครับ
ครับ
ขายดีจนครกแตกพี่น้อง
ครับ มื้อนี้ก็เลยมาหากินข้ามถิ่นจักหน่อยหนึง
ครับ
โอ้ยอย่าฝากอะไร นั่นกันเด้อ อย่าฮู้กันเด้อ
<laughs>
พ่อค้าทางนี้จะไรนะเตี้ย
เออพ่อค้าทางนี้อย่าไล่เด้อ มาหากินไก่
หากินข้ามเขตเด้
หากินข้ามเขตครับมื้อ
ตามคำเรียกร้องบ่
ครับตามคำเรียกร้องมื้อนี้
มาตามคำเรียกร้อง
มี ตำลาวให้กินนะครับผม
ใส่หยังแน่นอตำลาว
ครับ
คือแซ่บแท้น้อติ
รสเด็ดนี่นะ
ครับ
เอาไปกินวันจันทร์มาครับเซียนเตี้ย
ครับแม่นครับวันจันทร์ที่เท่าไหร่ที่9
ที่ 9
กันยายนนะครับผม
วันจันทร์ที่9กันยานะครับ
กินมื้อต่อไปบ่ได้นะ จันทร์มื้อเดียว
มื้อเดียวได้ครับผม
กินมื้อเดียวกินให้หมด
อืมครับผม
คันไปกินมื้อรุ่นต่อไปมันสิบูด
แม่
ท้องเสีย
ท้องเสียพร้อมครับ
บ่หลายตัวนะครับ สุดยอดเลย
ครกนี้ มีเด็ด
ครับผม
ราคาบ่เท่ากันนี่ใส่บ่คือกันบ่แต่ละจาน
ใส่บ่คือกันสงสัยสิใส่บ่คือกันนะครับผม
สูตรมา
ผู้หนึ่งมักใส่บักกอกผู้หนึ่งมักใส่บักนาว
ก็ตำลาว
กันเบิ่นเนาะครับเนาะ เอาละ ให้ปากกาแดงมาวงไอ้ตัวจริงๆนะครับ ราคาเด็ดๆว่าราคาใดมันจังค่อยสิ ได้ส่วนผสมที่สมบูรณ์แบบจังค่อยสิแซ่บนะ
ครับครับ มันต้องมีราคาต้องมี
แม่น
สูตรบอกพร้อมนี่เนาะ
ใส่พริกสีหลายเด้อมันเผ็ด
ใส่พริกสีหลายๆเนาะ
แม่น
เอารสจัดจ้านไปเลยนะครับ
ครับผม
พริกจินดาแล้วมันแซ่บ
นี่แหละ ตัวนี้นะ
ใส่วันที่ด้วยนะเตี้ยเซนเตี้ยนะ
ครับ วันที่9เนาะ
ครับวันที่ 9
ค่ะ วันที่ 9จันทร์ที่9
ครับผม นี่ ครับเด็ดมาจากขอนแก่นนะครับส้มตำเนี่ยส้มตำขอนแก่น
ครับ
อืม
ส้มตำ
หมายว่าอยู่ขอนแก่นนี่ครกแตกมาแล้วนะครับ
ครับแมนครับผมอยู่ขอนแก่นโคกแตกมาแล้วครับผม
ครกแตกมาแล้วนะครับ
บ่หลายครับผมวันนี้ ครับ
นี่ตัวไหนนะครับเส้นเตี้ย
มี 242
อืม
ครับ
242
242
ครับผม242ไป อีกหางหนึ่งก็คือ626ครับ
242 อืม
626
626
ครับผม626เท่ากัน
เป็นสูตรเบิ้ลเนาะ
เป็นสูตรเบิ้ลครับวันนี้
สูตรเบิ้ล
พี่น้องระวัง เบิ้ล
ครับ
วันนี้
ระวังเบิ้ลนะครับ
อืม
ระวังเบิ้ล มาแรงมาแรง มาแรงคือเบิ้ล
ครับ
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 เล่านี่สิเบิ้ลผมว่า แบบนี้ ครับตอนนี้ก็จำเป็น24
24
24แล้วก็62ครับผมแล้วก็64อาจจะกลับมาอีกนะครับผมเพราะว่าวัน
62 64 เออมันเป็นไปได้เด้เนาะ
ครับอาจจะกลับมาอีกนะครับ6446
ครับมันเป็นไปได้มันเป็นไปได้
ครับผม กันเลขเบิ้ลนะครับ66กับ22ครับ อันเด่นกับสีเด่น นะครับ
ตัวเด่น
รูดวิ่ง
วิ่งรูด
6กับ2เนาะ
ครับวิ่งรูด6กับ2นะครับ
ครับ ตัวนี้น่าจะเด่นนะครับนะ6กับ2นะครับผม
เด่น6กับ2นะครับ
วันนี้อาจี
ครับ
จับคู่กันมาอีกติ
จับคู่กันมาอีกก็ได้พี่น้องเอาเบิ้งเลยเนาะ
แม่น
เซียนเตี้ยสะดวกสั่งทางออนไลน์บ่ครับเบอร์โทรลง
จ้าจ้า
สั่งทางออนไลน์เบอร์ได้เนาะจำบ่ได้พี่น้องพี่น้องเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะเบอร์ต้น
เอา
จ้า
เอา
ส่งตรงถึงบ้าน
ครับ ครับผม
ครับ
เอาเบิ้งคกละตอนนี้แหละครับผมบ่แพงดอกเมื่อนี้
วันนี้ขายถูกบ่ค่ะ
วันนี้ขายถูกครับ
เอาทีละกล่องเด้อครับเด้
ขายพิเศษ
อ
ครับมาต่างถิ่นย่านเพิ่นฮู้
ก็เลยขายถูก
ทางนี้นิดนึง
ครับ ก็เลยขายถูกจักหน่อยนึง
แคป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 
ครับ วันศุกร์มันหันกะมา28ครับผมวันศุกร์
เข้าตรงๆเลย
ครับผม2882เนาะ
ตรง
ตรงๆเลย
ครกแตกเลย
ตกแตกเลย
หัวครกแตกนะครับ
อันนี้ก็รู้สึกว่าสิมีความมั่นใจด้วยครับเพราะว่ามันหน่อยตัว
ครับ
อืม
ลงทุนหน่อย <laughs> ลงทุนน้อยนะครับผม
ลงทุนน้อยแต่ได้เยอะ
ครับผม วันนี้ข้ามถิ่น